สวัสดีครับพจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนไลป์ซิกฟอร์มสุดโหดถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 6-1 กินกำไรกันไปล้นๆครับท่าน วันนี้กด Subscribe และกดติดตามได้เลยผมจัดทีเด็ดกันต่อแน่นอนครับ คืนนี้จัดกันที่ศึกกัลโช่เซเรียเอกับคู่นี้เลย กายาลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลีคิกออฟเวลา 01:00 นตรง คู่นี้เจอกันตอนต้นฤดูกาลเป็นนาโปลีเปิดบ้านชนะไป 2-0 นะครับ โดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม กายาลี่เสมอกับเอมโปลี 1-1 และนาโปลีเสมอกับบาร์เซโลนา 1-1 ตอนนี้นาโปลีกำลังทำแต้มขึ้นไปนะครับ ถ้าวันนี้ ชนะได้ขึ้นรองจ่าฝูงทันทีครับผม ด้านกายาลี่เองก็อยู่ท้ายๆตารางครับ โอกาสตกชั้นก็ค่อนข้างสูงก็ต้องการแต้มเหมือนกันวันนี้นาโปลีครับบุกกายาลี่ต้องการ3แต้มแน่นอนเพื่อจะทำอันดับขึ้นไปทาบรองจ่าฝูงนะครับอย่างเอซีมิลานแต่เกมนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะกายาลี่ก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีฟอร์มตอนนี้ก็เป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครมาแต่เน้นเป็นเสมอ แต่ดูทรงแล้วนาโปลีน่าจะมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าครับวันนี้น่าจะกำชัยชนะได้ราคาเปิดมาก็ไม่แพง จัดไปครับตอนนาโปลีกินกำไรกันชัวร์ๆครับท่านขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมพจน์พรีเมียมโดยตลอดวันนี้กดลิงก์ในคอมเมนต์นะครับเข้ากลุ่ม VIP พร้อมทีเด็ดแน่นอนจัดให้ครับ mm88up วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ